วันละนิด พักใจผ่อนจิต กับประเด็นสุขภาพจิตแบบซักไซ้ไปกับพวกเรา SukPSY Podcast
ความรู้สึกไร้ค่าบางครั้งมันก็เกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเลยเนาะ อยู่ดีๆทำงานอยู่ดีๆวันๆหนึ่งกลับรู้สึกว่าเอ๊ะเรามันไร้ค่าจังเลยรู้สึกว่า เรามันไร้ค่าไร้ตัวตนมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยรู้สึกเศร้ารู้สึก ดิ่งอยู่กับตัวเองอยากที่จะนั่งเฉยๆไม่มีกำลังใจจะทำอะไร แต่หากลองกลับมามองย้อนดูเนาะในตอนที่เรามีความสุขหรือว่า ประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างมีความสุขอยู่ในกลุ่มเพื่อนเฮฮาสนุกสนาน ในช่วงเวลาแบบนั้นเราจะไม่รู้สึกไร้ค่าเลย แล้วอะไรล่ะที่มันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ฉันนั้นไร้ค่า จึงเป็นประเด็นที่จะนำมา พูดคุยกันในวันนี้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกไร้ค่า จะเป็น4ประเด็นย่อยที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในประเด็นที่1ก็คือความคิดของเราเองที่เรามองว่าเรานั้นรู้สึกไร้ค่าหรือว่า เรากำลังเผชิญกับปัญหาซึ่งไร้ทางออก 2 คือทางด้านร่างกายอาจจะเป็นระบบประสาทสมองหรือว่าฮอร์โมนในสมองของเราที่มันเกิดการเปลี่ยนไปทำให้เรารู้สึกว่าเศร้ารู้สึกไร้ค่า 3 คือทางด้านอารมณ์เช่นความรู้สึกที่ อยู่กับความไม่พอใจนานๆกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น 4 ทางด้านสังคมเช่นการ เปรียบเทียบการถูกมองข้ามหรือว่าการไม่ได้รับการยอมรับของสังคม มาดูกันที่ด้านแรกนะครับคือด้านความคิด ความคิดที่เรารู้สึกว่าเราไร้ความสามารถถ้าถามว่าความรู้สึกที่ไร้ความสามารถมันเกิดจากอะไร หลายๆ ครั้งมันมักจะเกิดจากการที่เรามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตหรือว่ามีปัญหา เมื่อเกิดปัญหาเราจะเกิดความเครียดที่ใช้ต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าปัญหานั้นเราไม่สามารถหาทางออกได้ มันจะทำให้ความเครียดนั้นสะสมรู้สึกไร้ทางออกอาจจะเครียดวิตกกังวลหรือมีอาการอื่นๆตามมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันส่งผลกระทบกับเราอย่างไงก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้พลัง ที่จะควบคุมหรือแก้ไขปัญหานั้นได้ ความหวังที่เราเคยมีมันจะกลายเป็นความสิ้นหวัง ต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์นั้นๆ เมื่อเราเครียดกับมันนานๆกังวลกับมันเยอะๆเราจะเริ่มเหนื่อย ความเหนื่อยทางอารมณ์ความเหนื่อยทางร่างกายและจิตใจ เราอาจจะเริ่มเหนื่อยที่จะต้องต่อสู้กับมันแล้วอาจจะเริ่มถอนตัวจากสังคมไป ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนรอบข้าง อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตอีกด้วยอาจจะเกิดการนอนไม่หลับซึมเศร้าหรือวิตกกังวลเป็นต้นนะครับ 2. ทางด้านร่างกาย สิ่งนี้อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายของเราไม่สมดุลหรือว่าฮอร์โมนไม่สมดุลหรือว่ามีความผิดพลาดทางระบบประสาท อาจจะเกิดจากการนอนไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอขาดการออกกำลังกายหรือว่าทำงานที่หนักหรือหักโหมมากเกินไป 3. คือทางด้านอารมณ์ ทางด้านอารมณ์มันจะก่อให้เราเกิดความรู้สึกที่ว่าเราไร้ค่า ก็ต่อเมื่อเราต้องเผชิญกับความทุกข์หรือว่าเราต้องทนกับความทุกข์ไปนานๆ ลองคิดดูนะครับ บางครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันเศร้าจังเลย เจอแต่ความเจ็บปวด เจอแต่ความท้อแท้สิ้นหวัง หลายๆ ครั้งเมื่อเราต้องทนทุกข์อยู่กับความไม่พอใจนานๆ บางครั้งเราก็คิดว่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ชีวิตเรามันช่างไร้ค่าซะเหลือเกิน มันไม่อยากจะอยู่ต่อแล้ว อาจจะไม่ได้อยากคิดฆ่าตัวตาย แต่ว่าความคิดนี้มันก็จะแวบเข้ามาในหัวอยู่ ได้บ้างเหมือนกัน ผมคิดว่าคุณผู้ฟังก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นบ้าง ต่อไปคือการที่เราต้องเจอกับการสูญเสีย การสูญเสียสิ่งสำคัญ อาจจะเป็นคนรัก สิ่งของที่สำคัญ หรือว่าสถานที่ บางครั้งเราอกหัก บางครั้งสูญเสียพ่อแม่ ญาติคนสำคัญ หรือว่าเป็นการสูญเสียสิ่งสำคัญไป อาจจะเป็นการสูญเสียอวัยวะ แขน ขา หรือว่าเกิดการบาดแผลที่ใบหน้า ที่ทำให้เรารู้สึกว่า สูญเสียไปแล้วซึ่งความสวยงามของเรา หรือจะเป็นการสูญเสียเป้าหมายในชีวิต บางครั้งก็เกิดจากการต้องย้ายถิ่นฐานที่ต้องห่างออกจากบ้านตัวเองที่คุ้นเคย จากบ้านเกิดมา ห่างจากบ้านตัวเอง คิดถึงบ้าน คิดถึงสิ่งสำคัญที่เราเคยมี แต่มันถูกพรากจากเราไป มันจึงทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ เป็นความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่เราต้องเผชิญ ข้อที่ 4 คือทางด้านสังคม ทางด้านสังคมอาจจะเกิดจากการที่เราเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าคนอื่นทำได้ดีกว่าเรา เราทำไม่ได้เท่าเขา เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า หรือว่าอาจจะเกิดจากบริบทแวดล้อมที่มันทำให้เราต้องรู้สึกแบบนั้น เช่น การถูกมองข้าม การไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม หรือว่าตัวเราเองนั้นไม่มีความสำคัญในกลุ่มขณะนั้นที่เราอยู่ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อน อาจจะเป็นที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นครอบครัว ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดจาก บริบทแวดล้อมเนาะที่มันส่งผลต่อตัวเรา แต่ว่าตัวเราจริงๆยังคงมีคุณค่าของตัวเราอยู่เสมอ โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมก็ได้ แต่ว่าสภาพแวดล้อมขณะนั้นมันทำให้เราต้องรู้สึกแบบนั้น แล้วความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม หรือว่าการไม่ได้รับการยอมรับนั้น มันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง มันทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราถูกปฏิเสธออกจากสังคม การที่เราไม่ได้รับการยอมรับ อีกเนื่องในหนึ่งก็คือโอเคฉันถูกคุณปฏิเสธนะ ฉันถูกคุณมองข้าม มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรานั้นไร้ค่า เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกปฏิเสธจากสังคมแล้ว เรานั้นจะรู้สึกว่าเราไร้ค่า รู้สึกว่าเรานั้นต่ำต้อย น้อยค่าเหลือเกิน ก็เป็น4สาเหตุนะครับที่ผมนำมาแชร์กันในวันนี้ว่าการที่เราคนนึงเนาะจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง แต่เราอาจจะเคยได้ยินกันอยู่เสมอเนาะว่าคนทุกคนนั้นมีค่า มีค่าในตัวเอง โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาให้คุณค่าเรา เพราะหากให้เราคิดเนาะเรามีเพื่อนเป็นร้อยคนอ่ะทุกๆคนก็คงเห็นค่าเราไปต่างๆนานา ทุกคนอ่ะมีความคิดที่ต่างกันไปบางคนบอกว่าเรานั้นไร้ค่าบางคนบอกว่าคุณนั้นมีค่ากับฉันมากเลยนะ ดังนั้นคุณค่าของเรามีอยู่ในตัวอยู่แล้ว คนอื่นเห็นไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเรานั้นต้องเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ อย่างแรกเลยคือเรามีความเป็นมนุษย์ คุณค่าในความเป็นมนุษย์ที่เราจะมีความคิด มีความรู้สึก มีชีวิตที่เกิดมาแล้วหนึ่งชีวิต และเป็นชีวิตที่มีความหลากหลาย ทุกๆคนมีความหลากหลาย มีความเก่งกันคนละด้าน มีความด้อยกันคนละด้าน เราอาจจะโฟกัสในด้านที่เราไม่ดี จนมองว่าเรานั้นไร้ค่า แต่ถ้าหากเราลองโฟกัสดูในด้านที่มันดี อาจจะเห็นคุณค่าในตัวเองขึ้นมา อาจจะด้านความคิดคณิตศาสตร์ ศิลปะ หรือด้านอะไรก็ไม่รู้ที่เรายังไม่ได้ค้นพบ และมีโอกาสให้เราได้ค้นหาอีกในอนาคต ศักยภาพและความสามารถของเรามันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่ช่วยให้เราได้เติบโตเรียนรู้และมีประสบการณ์อยู่บนโลกใบนี้ได้อีกมากมาย อีกทั้งในความเป็นมนุษย์ของเรา เรายังมีความรักความเข้าใจ ความรักนี่เองที่ทำให้เราได้ผูกสัมพันธ์กับผู้อื่น ความรักนี่เองที่ทำให้เราได้เข้าใจผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น เชื่อมโยงกับคนรอบๆข้าง แล้วเราจะรู้นะครับว่าตัวเรานั้นมันมีค่ามีประโยชน์อะไรแก่คนรอบข้างบ้าง การที่เราเป็นพ่อแม่ที่ดี การที่เราเป็นลูกที่ดี การที่เราเป็นเพื่อนที่ดี สิ่งเหล่านี้มันทำให้ผู้อื่นได้รับความรู้สึกดีๆ และนั่นก็คือคุณค่าในตัวเราเหมือนกัน หลายๆโอกาสเนาะเราอยู่กับสถานการณ์ที่บางครั้งมองว่าเราไม่มีทางออกแล้วรู้สึกสิ้นหวังจังเลย แต่จริงๆแล้ว เรานั้นมีอิสระนะครับ อิสระที่จะเลือกและตัดสินใจและรับผิดชอบกับเส้นทางที่เราเลือกนั้น เรามีอิสรภาพในการเลือกเสมอ มันเป็นสิทธิของเรา แต่บางครั้งที่เราต้องทนอยู่กับภาวะที่ไร้ซึ่งทางออกนานๆ จนเราลืมไปแล้วว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอีกทางหนึ่งเสมอ ทั้งนี้ในตอนสุดท้ายเนาะ หากว่าเราเองเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่ามากๆเลย เป็นมานานแล้ว เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าโอเค หลายๆประเด็นหลายๆข้อมันช่างตรงกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่จริงๆ การที่เราเข้าใจถึงสาเหตุ การที่เรา ได้รับฟังว่าอ๋อเรามีประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะบางครั้งมันไม่ได้ทำให้เราหลุดออกจากสภาวะที่เรารู้สึกว่าไม่มีคุณค่าได้เลยทันทีนะครับ มันอาจจะเป็นความรู้สึกของฮอร์โมนที่อยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล ต้องการได้รับการปรับหรือว่ามีความคิดอะไรบางอย่างที่มัน ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวเรา ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราไร้ค่า คนเรานั้นนะมันมีความหลากหลายและความซับซ้อนมาก มันไม่สามารถที่จะใช้หนึ่งเหตุผลที่จะแก้ไขกับทุกๆคน ดังนั้นการที่เราเผชิญกับสถานการณ์นี้อยู่ ต้องเผชิญกับความทุกข์ความเศร้าจากความรู้สึกที่ว่า เรานั้นไร้ค่า อาจจะต้องลองปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ อาจจะเป็นจิตแพทย์ นักจิตวิทยา ในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเราเป็นมาไม่นานหรือว่าอาการไม่หนักมาก อาจจะลองพูดคุยกับคนใกล้ชิด คนในครอบครัว คนที่เราสามารถไว้ใจได้ โอเค และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ ในตอนท้ายก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราเกิดมาเรามีหนึ่งชีวิต และชีวิตนั้นก็เป็นของเราเพียงหนึ่งเดียวและแท้จริง เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิดแล้วก็จะอยู่กับมันไปจนตาย จงรักดูแลมัน มันมีคุณค่ามาก และมันสามารถสร้างคุณค่าได้อีกมากมาย ไม่ใช่เพียงแค่กับตัวเราเอง สร้างคุณค่ากับผู้อื่น คนรอบตัว คนสำคัญของเรา โลกใบนี้ และอนาคตยังมีอะไรอีกมากให้เราได้พบเจอในคลิปถัดๆไปต่อจากนี้ ผมก็ว่าจะทำในเรื่องของความสิ้นหวัง มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่ศึกษาในเรื่องของความสิ้นหวัง จนพบว่าหนทางออกของมันจริงๆ ก็คือการมองโลกในแง่บวก และติดตามเราไว้นะครับ กับ SukPSY Podcast